อันนี้ดอกแดงนะคะ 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 สีแดงม่วงนะคะ สีแดงม่วง สวยไหมคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ให้ภาพบรรยายความสวยนะคะ ไม่อธิบาย คือให้เห็นนะคะ ดูความสวย สีสดใสเห็นไหมคะ ดูความงามของทิวลิป เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่อยากอธิบาย ดูความสวยงาม สวยจริงๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมาก นี่คือ ทิวลิปฮอลแลนด์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมาก เห็นไหมคะ นี่คือความสวย เห็นไหมคะ สวยมาก